นั้นเรามาเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน เปลี่ยนเอเชียไปด้วยกัน แล้วเรามาเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
งานอะไรนะ Pride Month อะไรเนี่ยนะครับ งาน อของ กลุ่ม แอล จี บี ที นะครับ ปรากฏว่าโอ้โห มีดราม่ากันเกิดขึ้นนะ เออ ไปทำข้าวของนักศึกษาโชว์ผลงานเขาเสียหายนะครับ เอาของไปวางละเกะละกะนะครับ แล้วก็ นะไปทำชิ้นส่วนเขาหักกันเต็มไปหมดเลย ก็มีดราม่ากันเกิดขึ้น นะ แล้วก็มีการลีน่าจังก็บอกว่าตกลงนี่มันงานแห่นักการเมืองหรือมันงาน นะ แอล จี บี ที กันแน่ งานอวยนักการเมืองกันแน่ เพราะว่านักการเมืองนี่นะครับไปเสนอหน้าไปแจ๋นแหลนนำหน้าเขาเลย แล้วก็ไปวางดอกไม้ นะฮะที่วัดปทุมเสื้อแดง เออแย่งซีนไปหมดเลย มันเกี่ยวอะไรกันผสมปนเปกันหมดเลยตอนนี้ นะครับ แทนที่เขาจะได้แสดงออกอย่าง เรียกร้องสิทธิมนุษยชนของเขา นะเรียกร้องความเท่าเทียมเรียกร้องอะไรนะ แต่กลับกลายเป็นว่านักการเมืองไปเรียกร้องไว้อะไรคนเสื้อแดง เออ นะงงไปหมดเลย <laughs> ก็ปรากฏว่าพิธานะครับก็ไปประกาศกร้าวอยู่กับบนเวที บอกเราจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยกันเราจะได้เป็นนายกแน่เราอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เขาก็บอกว่าเราจะเปลี่ยนแปลงประเทศเราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ นะครับ ด้อมส้มก็กรีดกราดกรีดกราดหล่อมาก <laughs> โอ้ใส่เสื้อ นะใส่เสื้อพอลสมิธอะไรลายสีรุ้งมาด้วย แหม เราจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปด้วยกัน อืม นะครับดีไม่บอกจะเราจะเปลี่ยนแปลงจักรวาลนี้เราจะเปลี่ยนแปลงกาแล็กซี่นี้ไปด้วยกัน ไปใหญ่แล้ว นะ เออ นะครับแล้วโอ้โหไปถึงระดับโลกแล้วครับไปถึงระดับโลกเลยเหรอนะ ภาษาวัยรุ่นเขา เหมือนที่ไอ้ไอ้พวกส้มมันไปแซวเปิ้ลไอรีนไปแซวลุงตู่โอ้โหจะสร้างพระอาทิตย์เลยเหรอ นะ อันนี้จะไปเปลี่ยนแปลงระดับโลกเลยเหรอ นี่ครับ อืม ดีไม่เปลี่ยนแปลงจักรวาลนะ <laughs> ก่อนจะเปลี่ยนแปลงระดับโลกนะครับ เอาค่าแรง สี่ร้อยห้าสิบ เอาเงินคนแก่ให้มันได้ก่อน หาเสียงอะไรไว้ นะ ที่หาเสียงไว้อะทำให้มันได้ก่อน ก่อนที่เปลี่ยนแปลงระดับโลก เอาขายหุ้นสื่อเนี่ย ขายหุ้นสื่อเนี่ยให้มันรอดก่อน ก่อนจะไปเปลี่ยนแปลงใครนั่นนะครับ เออ เห็นล่าสุดนี่พออะไรนะ ไปขายหุ้นทิ้งนี่เรียบร้อย เออ แล้วมันจะรอดไหมล่ะเนี่ยนะ มันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกแล้วมั้ง มันจะได้เปลี่ยนแปลงกันอยู่ในคุกแล้วล่ะมั้ง อืม นะ เออ ท่าทางการพูดเขานี่ไปอบรมมาจากที่ไหนเนี่ย ไปอบรมกับไอ้เต้นมาหรือไงแหม ต้องมีสับไม้สับมือกันด้วย นะครับ เออ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเถอะนะ พูดพลิกไปพูดกลับไปพูดกลับมาอยู่นั่นแหละ เออ โอ้ย ก็ยังคลั่งไม่เลิกนะครับ เหล่าด้อมส้มทั้งหลายก็ยังคลั่งไม่เลิก คือจริงๆนะ ไอ้ น่าเป็นห่วงกับการเลือกนายกของประเทศไทยนะ ว่าเลือกคนหล่ออะไรอย่างเงี้ย นะ ว่าประเทศไทยเราจะต้องมีคนหล่อ เอาจริงๆลุงตู่หล่อกว่าเยอะครับ ลุงตู่หล่อกว่าเยอะสมัยหนุ่มๆอ่ะ หล่อกว่าเยอะ เออ เอามาเทียบกันเลยอ่ะ โอ้โห ลุงตู่หล่อกว่าเยอะเลย เดี๋ยวพิธาแก่ไปก็เนี่ย เป็นเหมือนลุงตู่นั่นแหละ ก็แก่ๆ เดี๋ยวก็แก่ นะ คนเราเราเลือกกันที่ความดีดีกว่า อย่าไปเลือกที่ความหล่อ นะ มีสติกันนิดนึงนะฮะ ด้อมส้มทั้งหลายบอก นะ เขาหล่อ <laughs> โอ้เห็นตัวจริงหล่อมาก โอ้ย อะไรอย่างเงี้ย นะ ความหล่อไม่ได้ช่วย ประเทศไทยให้มันดีขึ้นนะครับ ความหล่อนะ อืม มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ